ที่นี่คือ 4,000 ขุมครับ จุดแคมป์แห่งใหม่ที่ลาวใต้ริมแม่น้ำโขงเลย ถ้าเผื่อใครเคยเห็น 3,000 โบกที่อุบลบ้านเรานะครับ ตรงนี้มันจะอยู่ตรงข้ามกันครับ เราเอารถของเราเนี่ยนะครับ ขับเข้ามาจอดแคมป์ตรงจุดนี้ได้ จุดเนี้ยเหมือนบ่อน้ำใหญ่ๆอ่ะ แล้วถัดไปจากตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้ว ลักษณะเด่นของตรงนี้เลยคือมันจะมีลานหินที่ตัดสลับกับบ่อน้ำแบบนี้เต็มไปหมดเลย ผมว่าอันเนี้ยพอถ่ายรูปด้วยช็อตโดรนหรือไปเดินเล่นถ่ายรูปเนี่ยมันจะเป็นภาพมุมสูงที่มันว้าวอลังการมาก ผมว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ใครนะครับที่ผ่านมาบริเวณนี้นะสะหวันนะเขตปากเซนะครับตรงนี้จะอยู่ตรงกลางไปเดินเที่ยวเล่นกันหน่อย หินที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับมันเกิดจากการกัดกร่อนของแม่น้ำโขงเนาะเมื่อแม่น้ำโขงมันพัดผ่านมาอย่างพูดความรวดเร็วเนี่ยมันก็กัดเซาะกับหินตรงนี้นะครับให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆ
ยังไงแล้ว
เช้านี้ที่ 4,000 ขุม
สุดยอด
คือเราเนี่ยเป็นกลุ่มแรกๆที่มาก็ได้รับเกียรติมากๆเหมือนเป็นอาคันตุกะของเขา
เขามาต้อนรับอย่างดี
แล้วเขาก็จะมีพิธีบายสีสู่ขวัญรับขวัญพวกเราด้วย
อ๋อที่เขาบอกเมื่อวานที่แบบ
เพราะว่าขวัญพี่ต้นเสียคัดหายขวัญผมเสีย กันชนหลุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะรับขวัญให้เนี่ยก็มี
เรารับขวัญเนี่ยโอ้ยน่ารักมากเลยมีผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยอะ
ผู้ใหญ่พ่อเฒ่าพ่อแก่เขาจะมาผูกข้อมือให้เรา
เข้าเดี๋ยวไม่ได้นั่งพระเพียบ พี่นี่รู้จริงอีกแล้ว ฮะขวัญมาแต่ขาไป โอ้โห ตึงครับ โกวาเมื่อกี้
ความปีติดีใจ ที่บริมีวันลืมในวันจารึกสำหรับพี่น้อง ที่เวลา เศร้าอาคาในหน้าที่นี้ตลอดไป
นานี้
ไม่ได้แดกกูหรอก
อย่าพูดอย่างนี้ลางร้าย วิ่งหนีเลยอ่ะ ไม่เล่นด้วยเลย
มา4,000 ขุมครั้งนี้นะครับ ทางชุมชนบ้านท่าก็ร่วมแรงร่วมใจกัน จัดพิธีบายสีสู่ขวัญที่เป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ให้กับชาวลำบาก Travel กันแบบอบอุ่นเลยนะครับ
อยู่ดีมีแห้งโอ้ยมาอีก จ้า
ออกเดินทางจากวัดบ้านท่าปลายทางต่อไปอยู่ที่เมืองสะหวันนะเขต ระยะทางประมาณ 150 กว่ากิโลเมตรครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ จาก 4,000 ขุมเนี่ย ออกมาที่ถนนใหญ่เนี่ยวิ่งประมาณ 100 กิโล ก็ใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าถนนน่ะเป็นลาดยางก็จริง แต่ว่ามันมีหลุมเยอะนะครับ แล้วก็ต้องหลบไปหลบมาทำความเร็วไม่ค่อยได้ครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเมืองสะหวันนะเขตเป็นเมืองที่ผมไม่เคยมานะ แต่เขาบอกว่ามีตึกเก่าๆน่ารักน่ารัก ไปให้ถึง
ขับรถกันมาประมาณ 2 ชั่วโมง จากบรรยากาศหมู่บ้านเล็กๆ ข้างทางนะครับ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นวิวของชุมชนใหญ่ มีร้านค้าและตึกของเมืองสะหวันนะเขตกันแล้วครับ เข้าที่พักอาบน้ำเปลี่ยนชุดกันแล้ว ก็ออกเที่ยวเมืองสะหวันนะเขตกันต่อเลยดีกว่าครับ กับพิกัดแรกก็คือลานพญานาคริมแม่น้ำโขงที่มองเห็นจังหวัดมุกดาหารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
แล้วนี่เท่าไหร่
อันนั้นก็10,000 กีบ
20,000พอดีใช่ไหม
โดย
อ๋อเราไปไหว้เลยใช่ไหม
โดย
คู่กัน ที่ฝั่งของสะหวันนะเขตก็มี องค์พ่อปู่พญานาคด้วย เราก็มา ถวายให้นะครับ นี่นะ ถวายก่อน นี่นะครับ ตรงมุกดาหารกับสะหวันนะเขตเนี่ย
อ่า
ในตำนานความเชื่อโบราณเนี่ย
อ่า
ของคนที่เนี่ยก็คือตรงเนี้ยเป็นวัง
เป็นบ้านเขา เป็นถ้ำเขา
ของใช่ เป็นที่ที่ขึ้นลงอะไรเงี้ยคือถ้าเรามามุกดาหารน่ะเราจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะ
เพราะว่ามันมองกลับมา
เพราะว่าจะมองมาด้านนี้เหมือนนครพนมมุกดาหารก็จะมองมาทางด้านนี้มองมาฝั่งสะหวันนะเขต
ตรงข้ามนี่คือมุกดาหารแล้วเหรอ
ใช่มุกดาหารเลยครับนี่คือเมืองมุกดาหารเลย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมกลับบ้าน
ที่แม่งแบบ พร้อมพัง
พังพินาศไปหมดแล้วตอนนี้
คือตอน นี้พังแล้วแต่ว่าแค่เลี้ยงกันมาให้รอดกลับไปให้มันจบทริป
ของพี่ต้นคือพี่ต้นห่วงเรื่องเครื่องถูกไหม
ใช่เพราะว่าไม่ห่วงเรื่องคลัตช์เพราะมันไหม้แล้วมันไหม้มาตลอดทางตั้งแต่
เรื่องคลัตช์ก็ คือระบบกลไกในเครื่องยนต์
ใช่ใช่
ของผมกลไกในเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ยังโอเคอยู่แต่ body แตกไปตรงนั้น
ทริปนี้ มันแค่ body แตก
ใช่แค่นั้น
กับ cosmetic น็อตลงน็อตหลุดอะไรทริปนี้ผมถือว่าผมค่อนข้าง happy กับน้องแตงไทยมาก
success มากเพราะไม่มีปัญหาเลย
เพราะว่าหนึ่งคือเราได้ตรงตัวรถเนี่ยเราได้ช่วงล่างใหม่ด้วยไงได้โช้คของ
อืม
Iron Man มา
อืม
เป็นเซลล์โฟมที่มันก็จะให้ตัวค่อนข้างดีทั้งถนนออฟโรดแล้วก็ enduro ดูขับนิ่งขึ้นเยอะ
แต่ดูขับดีขึ้นนะ ดูแบบดูขับดีขึ้นนะตอนนี้ไปแก้ที่ trailer อย่างเดียว
ใช่ ตอนนี้มีปัญหาอยู่ที่เทเลอร์
เพราะตัวรถดีมากตอนนี้ตัวรถนิ่งมากอะ
รถพี่ก็สุดยอด
นี่ก็เกินกว่าที่
น้องชื่ออะไรเนี่ยน้องรถถังนี่ชื่ออะไรมีชื่อยัง
ก็เรียกลงถังก็รถถังไปเลย
Driving through the night, got your number on speed dial, put your heart on the line. Drifting down the road, where did you come from? Never let go, you're straight up in control. Call you 100 times, 'cause I really hate it when you say goodbye. Hello, hello, can I
กินกาแฟร้านนี้ดีกว่า
พี่ต้นจะกินโกโก้แล้วครับ
พี่โก้จะกินโกโก้ไหมโกโก้เลยดีกว่าไหม
ไม่มีเงินจะแดกเลย
มีดิปะโถเอ้ยมีเป็นฟ่อน
ฟันเลยยังเติมน้ำมัน
นี่ไง
ถึงแสนไหมเนี่ย
นี่แสน
เอาดีๆงัดมาแม่งพี
แบงค์อะไรวะ แบงค์พันชิบหายแล้ว
่ ร้อยหมื่น
50,000 60,000
ร้อยพัน โอ้60,000นี่แดกอะไรไม่ได้เนี่ย มึงถามก่อนไหมว่าทุกคนมีเงินรวมกันเลย
มีอยู่
มีเท่าไหร่เท่าไหร่
มาแล้ว
มีอยู่ค่ะ
ล้าน
ไม่ถึงล้าน จะอุดหนุนเขาได้อยู่
ก็จะกินโกโก้สั่งโกโก้สิกินโกโก้
อุดหนุนโกโก้แก้วนึงจ้ะ
ฝากจะดังไม่
พี่ว่าไง
ขอบคุณครับ
เฮ้ยนี่เขาเปิดไฟแล้วน่ารักแล้วผมถ่าย
ร้านชื่ออะไรนะจ๊ะปลื้มจิต
เพลินจิต
เพลินจิต
โดย
เพลินจิตคาเฟ่
ตามสื่อถนนเลยถนน
ร้านอ๋อถนนนี้ชื่อเพลินจิตเหรอครับแล้วตรงนี้คือเป็นเมืองเก่าของสะหวันนะเขต
เพลินจิต แมน
เป็นตึกเก่าๆนี่เก่าหมดเลยไหม
แมนค่ะแต่ก่อนมันจะเป็นย่านคนรวยค่ะ
ย่านคนรวยของตรงนี้เหรอครับ อ๋อแล้วตึกนี้คือตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสสมัยนั้นไหมนานไหม
สมัยปลดปล่อย
สมัยปลดปล่อยแล้วตึกนี้เขาเหมือนต้องอนุรักษ์ไว้แบบนี้ทุกตึกไหมครับ
โดย เขาก็บ่ได้ออกกฎว่าต้องอนุรักษ์แต่ว่าคนอยู่ในนี้เขาอนุรักษ์ไว้
อ่า เขาอนุรักษ์กันเอง
โดย แม่นส่วนหลายจะแบบทาสีใหม่แต่ว่าคงรูปเดิมไว้
เดี๋ยวขอไปดูโรงหนังก่อนได้ไหมครับ
โดยได้
ตรงนั้นมันเป็นยังไงไม่รู้
แม่น อันเขาห้องอันลาวเจริญ
ลาวเจริญ
โดยเป็นเส้นนี้เขาห้องเส้นลาวเจริญแบบแต่ก่อน
อันนี้คือถนนลาวเจริญ
แม่นค่ะ
บรรยากาศของเมืองสะหวันนะเขตจะเป็นตึกแถวทรงโคโลเนียลเพราะว่าเคยเป็นเมืองศูนย์การค้าของโซนลาวใต้นะครับในยุคอาณานิคมฝรั่งเศสนั่นเองซึ่งถนนเพลินจิตและลาวเจริญเป็นโซนเมืองเก่าที่มีทั้งคาเฟ่สวยๆและโรงหนังเก่าๆอายุกว่า100 ปีให้เดินเที่ยวและถ่ายรูปกันแบบเพลินๆเลยครับ
นี่มีตลาด เต็มไปหมดเลยนั่ง นั่งไหมวัยรุ่นไหมวัยรุ่นนั่งกินอย่างนี้ซื้อมานั่งกินอย่างนี้วัยรุ่นเลย
ยามเช้าที่สะหวันนะเขตคุณภูริกับพี่ต้นยังคงติดใจโซนถนนเพลินจิตและถนนลาวเจริญนะครับอีกหนึ่งโซนของเมืองสะหวันนะเขตซึ่งเมืองนี้ครับเคยอยู่ในยุคอาณานิคมฝรั่งเศสระหว่างปีค.ศ. 1893 ถึง 1953 ครับ แล้วก็ยังพาลูกทัวร์มาเดินหาของอร่อยกินประเดิมด้วยบะหมี่เกี๊ยวแปะโยร้านที่ทำเส้นบะหมี่เองกับมือซึ่งเส้นก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเส้นบะหมี่บ้านเรานิดหน่อยนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วยหมูแดงหั่นเส้นบางๆตามด้วยน้ำซุปหอมๆอร่อยเด็ดชามเดียวไม่พอจริงๆครับ
มันมีมุมที่ให้ถ่ายรูปเยอะนะเมืองเนี้ยผมว่า
สวยดีอะชอบ
สวยดีมันแบบ
ความรู้สึกแม่งเวียดนามยังไงก็ไม่รู้
ก็คือคล้ายๆกับ
สถาปัตยกรรมแหละ
ผมว่าคล้ายๆกับเมืองเก่าหลายๆที่ในลาวนั่นแหละรวมถึงในไทยด้วย
อืม
จริงๆตรงสะหวันนะเขตเขาบอกว่าในยุคที่ ฝรั่งเศสเขามาปกครองตรงนี้คือศูนย์กลางของเขาเลยเพราะมันอยู่ตรงกลางที่เขาจะเชื่อมต่อไปทางด้านบนก็ได้ทางด้านล่างก็ได้
เมืองหลวงเหรอเป็นเมืองหลวงเหรอ
เป็นเมืองที่เขาใช้เป็นเมืองท่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นศูนย์กลางของเขาแต่ข้ามไปเวียดนามไปทางไทยอะไรเงี้ยมันจะเป็น center
อืมมีหน้าสถาปัตยกรรมมันเป็นอย่างเงี้ยแปลก่
ก็ ใช ตึกรามบ้านช่องเก่าๆที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบนี้ก็ยังมีอยู่ก็มีร้านกาแฟเก๋ๆน่ารักเยอะ
ๆอ๋อมีหน้าเขามาสร้างหอไอเฟลไว้นั่น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นเมืองขึ้น
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยแทนที่จะแพนกล้องไป
<laughs>
คุณก็ไม่เล่นกับผมเลยคุณ
ไม่เล่นเลยนะ
พอผมบอกเขามาสร้างหอไอเฟลไว้นู่นคุณก็แพนกล้องไปแล้วก็หันกลับมาแล้วก็บอกว่าอ่ะไม่ใช่นะมันเสาโทรศัพท์
คุณก็ คุณก็ต้องไปแล้ว
คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
อะไรเนี่ยทำอะไรกันนี่
โอ้
ร้านนี้ก็
พวกคุณนี่ผมพาผมปวดหัวมากเลยเนี่ย
ผาสุกกาแฟ เราต้องกินร้านไหน
คุณไม่โป๊ะป้ากับผมเลยผมเสียหน้าหมดแล้วเนี่ยอ่ะ
ฮะ
นั่นหอไอเฟลนี่เบ <laughs>
I dreamt of you last night. You were by my side. I woke up alone. I should have known. Because I'm always on my own. I just want you here every minute, dear. When I'm without you,
โอ
don't know.
้ลำบากวิถีสบายดีลาวใต้ครับเราก็เดินทางกันมาถึง จุดสุดท้ายของการเดินทางของเราในทริปนี้กับเพื่อนๆร่วมทีมแล้วนั่นก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับที่เราจะเดินทางข้ามกลับไปยัง จังหวัดมุกดาหาร ประเทศไทยจบทริปผมว่าทริปนี้นะผมมีความสุขและผมเชื่อว่าผู้ร่วมทริปของผมก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเดินทางของเราในทริปนี้นะครับเราได้ลุยได้เดินทางลำบากลำบากแบบที่เราชอบแต่ว่าเราไม่ได้เหนื่อยมากนะคือเราได้ พักที่สบายๆได้จอดเที่ยวชิลๆได้กางเต็นท์แบบลำบากลำบากได้ไปตามหา จุดหมายปลายทางที่มัน unseen เช่นน้ำตกสวยๆนะครับได้ทำกิจกรรม adventure ได้เล่น zipline ได้ทำหลายๆอย่างร่วมกัน ผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะจดจำว่าเราได้เคยเดินทางมาลำบากด้วยกัน ได้มาสนุกด้วยกัน ได้มาหัวเราะด้วยกัน ได้มีความสุขด้วยกัน ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆหลายๆคนนะครับที่ได้มาร่วมทริปกันในทริปนี้ด้วยนะ เป็นทริปที่ผมเชื่อว่าเราจะจำกันไปอีกนาน แล้วพบกันใหม่ครับ เราจะมีลำบาก Travel กันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ข่าวสารในเพจของเราเผื่อเรามีกิจกรรมดีๆนะครับ มีทริปสนุกๆแบบนี้ก็มาร่วมสนุกมาสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ดีไปด้วยกันครับ
พาลูกทัวร์เที่ยวลาวใต้กันมา 7 วันเต็ม เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่านะครับว่าลูกทัวร์สนุกและประทับใจที่ไหนกันบ้างครับ
ลำบากไหม
อุ๊ยสบายอ่ะ ถือว่าสบายแต่
ผิดคอนเซปต์
ผิดคอนเซปต์มากมากๆเลย งง
ทริปหน้าขอลำบากกว่านี้หน่อยนะคะพี่ลิ เยอะๆเลยลำบากเยอะๆเลยหนักๆ ชอบตาดฟาน ใช่เพราะมันอยู่ใน list ตั้งแต่เมื่อก่อนก่อนโควิดที่ดูพี่ลิมานั่นแหละ แล้วเราก็อยากจะมาแต่มันมาไม่ได้ อันนี้ได้มาแล้ว คือมันเหมือนตอบโจทย์แล้วว่าได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกพี่ปวดเยี่ยวไม่กล้าบอกอ่ะ ลูกพี่เข้าห้องน้ำหน่อยดิลูกพี่หิว
ไม่ได้ว่าลูกพี่ก็บอกว่าบอกไปบอก
เกรงใจเราก็เกรงใจลูกพี่ก็ไม่ปวดเราก็ไม่ต้องไม่ปวดตามเราเข้าใจอะทุกวันเนี้ยเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลนะตู้พาไปผ่านิ้ว
วิธีการท่องเที่ยวดูสถานที่อะไรเงี้ยก็ดูแบบไม่ค่อยเหมือนใคร ก็เลยคิดว่าอยากมาแจมดูกับกรุ๊ป
อ๋อ มีคนชวนก็ต้องมาพี่มันเป็นแบบเอาให้จบหลักสูตรลาวเหนือลาวใต้ จะได้แบบ ไม่ต้องมากันอีก
เอาจริงๆอ่ะทุกที่ที่เข้าไปอ่ะคือมันคุ้มค่าที่เข้าไปครับคือทุกที่เข้าไปแล้วมันว้าวหมดเลย
สาวลาวขาวสวยครับ ผมชอบครับ
ได้เพื่อนใหม่แล้วก็ช่วยเหลือกัน น้องๆน่ารักมาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสพี่ก็ชอบอีกก็มานะ
แต่ว่าทริปเนี้ยรู้สึกว่ามันกลมกล่อม มาก ๆ เลยค่ะกับทริปลาวใต้ แล้วก็ทั้งเรื่องแบบที่อยู่เอยวันแคมปิ้งเอยกำลังดีเลย 3 คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ละที่ก็แบบว้าวมาก ๆ ถ้ามาเองก็คือ มาไม่ถูกอะมาไม่ได้แน่นอนค่ะ ต้องมากับทริป Viewfinder เท่านั้นใช่